ปี สองพันยี่สิบหก กำลังจะกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการรถไฟไทย เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้เปิดตัว สุดยอดรถไฟหรูไทย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราและความทันสมัยในระดับเดียวกับโรงแรม ห้า ดาวหลายคนอาจจะคิดว่ารถไฟเป็นเพียงยานพาหนะในการเดินทาง แต่รถไฟขบวนใหม่นี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลเพราะเพียงแค่ก้าวเท้าเข้ามาก็เหมือนกับการเดินเข้าสู่โรงแรมสุดหรูบนรางเหล็กที่สามารถเคลื่อนที่ไปพร้อมกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองไทยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลองนึกภาพคุณกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้นวมหนังแท้ที่นุ่มสบาย ห้องโดยสารตกแต่งด้วยไฟเลดที่ปรับโทนแสงได้ตามอารมณ์เสิร์ฟด้วยอาหารไทยฟิวชั่นที่เชฟระดับมิชลินสตาร์ออกแบบเมนูพิเศษให้สำหรับผู้โดยสารเท่านั้น แถมยังมีบริการเครื่องดื่มจากบาร์สุดหรูที่คัดสรรไวน์และค็อกเทลระดับพรีเมียมบรรยากาศทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ในโรงแรม แต่เกิดขึ้นบนรถไฟที่วิ่งไปอย่างนุ่มนวลบนรางทั่วประเทศไทย สิ่งที่ทำให้รถไฟหรูไทยปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากการเดินทางทุกรูปแบบ ก็คือประสบการณ์ที่ผสมผสานทั้งความสะดวกและความเป็นส่วนตัว คุณสามารถเลือกห้องโดยสารส่วนตัวที่มาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ ห้องน้ำในตัวและหน้าต่างบานกว้างที่เปิดรับวิวธรรมชาติแบบพาโนรามาไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาสีเขียวขจีภูเขาสูงตระหง่านหรือแม้กระทั่งเส้นขอบฟ้าในเมืองใหญ่ ทุกช่วงเวลาที่รถไฟเคลื่อนผ่าน จะกลายเป็นเหมือนฉากภาพยนตร์ที่คุณนั่งชมอยู่แบบสดๆ ไม่เพียงเท่านี้รถไฟยังถูกออกแบบให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบลดการปล่อยคาร์บอน และมีระบบการสั่นสะเทือนที่ทำให้การเดินทางนุ่มนวลราวกับลอยอยู่บนอากาศเสียงรบกวนแทบจะไม่มีทำให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนอ่านหนังสือหรือแม้แต่ทำงานไปพร้อมกับการเดินทางได้อย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่งในไฮไลท์ที่ผู้โดยสารหลายคนรอคอยคือ ตู้ชมวิวกระจกใส สามร้อยหกสิบ องศา ที่สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางหุบเขา หรือชมพระอาทิตย์ตกดินริมทะเลได้แบบไม่มีอะไรมาบดบัง ตู้โดยสารนี้ยังมาพร้อมเก้าอี้ปรับเอนได้เต็มรูปแบบและระบบเสียงเพลงบรรเลงเบาๆสร้างบรรยากาศโรแมนติกที่คู่รักหลายคนต้องประทับใจไม่รู้ลืม นอกจากความหรูหราแล้วรถไฟขบวนนี้ยังตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ภายในขบวนมีการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน มีกิจกรรมสปาแบบไทยนวดแผนโบราณและการสาธิตทำอาหารไทยที่เปิดโอกาสให้ผู้โดยสารได้ลองทำด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การนั่งรถไฟแต่เป็นการสัมผัสประสบการณ์ไทยในทุกมิติ ถ้าคุณเป็นสายโซเชียลรับรองว่ารถไฟหรูไทย สองพันยี่สิบหก จะกลายเป็นสวรรค์สำหรับการถ่ายภาพ เพราะทุกมุมถูกออกแบบมาอย่างประณีตเพื่อให้สวยงามทั้งต่อสายตาและต่อกล้อง ไม่ว่าจะเป็นโถงทางเดินที่ตกแต่งด้วยศิลปะร่วมสมัย ห้องอาหารที่เน้นความโมเดิร์นหรูหรา หรือแม้แต่ห้องพักส่วนตัวที่ใช้โทนสีอบอุ่นทุกมุมสามารถเป็นโลเคชั่นสุดปังสำหรับการถ่ายรูปอัพลงโซเชียลมีเดียได้ทันที และสิ่งที่ผู้โดยสารหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหลังจากได้สัมผัสคือ มันคือการเดินทางที่ฟินจนลืมเวลา เพราะแทนที่จะอยากให้ถึงจุดหมายเร็วๆกลับกลายเป็นอยากให้การเดินทางยืดยาวออกไปอีก เพื่อได้ใช้เวลาอยู่บนรถไฟสุดหรูให้นานที่สุด บางคนถึงกับเปรียบว่าการนั่งรถไฟขบวนนี้เหมือนการได้เข้าพักในรีสอร์ทระดับโลก แต่ต่างกันตรงที่รีสอร์ทนี้สามารถพาคุณเดินทางไปทั่วทุกภูมิภาคของไทย นอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยรถไฟหรู สองพันยี่สิบหก ยังถูกคาดหวังว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เดินทางเข้ามามากขึ้น เพราะนี่คือการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงพรีเมียมของไทย ให้เทียบเท่าประเทศที่ขึ้นชื่อด้านรถไฟหรูระดับโลกอย่างญี่ปุ่น หรือสวิตเซอร์แลนด์ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยเอาไว้อย่างครบถ้วน เมื่อมองไปข้างหน้ารถไฟหรูไทยปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่การขนส่งแต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตการเดินทางที่หรูหรา ยั่งยืนและเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบไทยๆที่ไม่มีใครเหมือนหากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ที่ทั้งผ่อนคลาย หรูหราและเต็มไปด้วยความทรงจำที่ยากจะลืมเลือน รถไฟขบวนนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด นี่คือ สุดยอดรถไฟหรูไทยปี สองพันยี่สิบหก ที่นั่งชมวิวแล้วคุณจะฟินเหมือนอยู่ในโรงแรม ห้า ดาวไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือการเปิดประตูสู่ประสบการณ์ที่เหนือระดับ ที่จะทำให้คุณหลงรักการนั่งรถไฟไปมากว่าที่เคยเป็นมา